วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ท่ามกลางสารพัดข่าวลือข่าวหลอกข่าวลวง กระผมอัตมภาพก็เดินทางไปยังวัดท่าโป๊ะ ตำบลบ้านเก่า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อไปร่วมงานประชุมอบรมพระนวกะของคณะสงฆ์อำเภอเมืองกาญจนบุรี ซึ่งบรรดาพระเถรานุเถระเจ้าคณะปกครองระดับสูงก็เดินทางไปร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกัน แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าคณะสงฆ์จังหวัดกาญจนบุรีนั้น ไม่ได้หวั่นไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา หากแต่ยังมุ่งทำหน้าที่ของตนเองอย่างเข้มแข็งต่อไป สมัยนี้บรรดาข่าวหลอกข่าวลวงมีอยู่มาก ใครจะออกมาตีปลาหน้าใสก็ดี โยนหินถามทางก็ตาม หรือปล่อยเหี้ยออกมาล่อลวงพญาหงส์ทองก็เรื่องของเขา ถ้าคณะสงฆ์ทั่วประเทศไทยไม่ได้หวั่นไหว ยังคงทำหน้าที่ของตนเองอย่างเข้มแข็ง ช่วยเป็นกำลังใจให้กันและกัน เรื่องทั้งหลายเหล่านี้ก็จะค่อยๆจืดจางหายไปตามหลักอนิจจตาปกติธรรมชาติอย่างนั้นไปเอง เพียงแต่ว่าบุคคลทั้งหลายทั้งปวงซึ่งเสพข่าวกันอยู่นั้น น่าเสียดายที่ว่าท่านทั้งหลายแม้จะได้ชื่อว่าเป็นพุทธศาสนิกชน แต่ก็ถือมงคลตื่นข่าว ปราศจากหลักการ ปราศจากหลักธรรม คำว่าหลักการถ้าท่านมีอยู่ก็จะเป็นผู้ที่มั่นคง คำว่าหลักธรรมถ้าท่านมีอยู่ก็เป็นผู้ที่ไม่หวั่นไหว เนื่องเพราะว่าจะเป็นบุคคลที่มีสติ สามารถแยกแยะเรื่องราวต่างๆออกจากกันได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักธรรมหรือว่าตัวบุคคล ถ้าท่านสามารถแยกแยะได้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ส่วนหนึ่งนั้นกระผมอาตมภาพหนักใจแทนพญายมราชเป็นอย่างยิ่ง เนื่องเพราะว่ามีผู้ออกมาก่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่อคณะสงฆ์มากมายเหลือเกิน ท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้ดูบริบทสังคมอะไรทั้งนั้น ถ้าหากว่าภาษาชาวบ้านก็คือไม่รู้สี่รู้แปดอะไรสักเรื่อง แม้แต่เข้ามาบวชก็ไม่เคยบวช ทำบุญก็ไม่เคยทำบุญ แต่คอมเมนต์เอามันทุกเรื่อง เหตุที่กระผมอาตมภาพกล้าพูดเต็มปากเต็มคำ ก็ดูแค่วัดท่าขนุนแห่งเดียว ญาติโยมที่เคยทำบุญก็ยังมั่นคงทำบุญกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แม้แต่เมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันพระเล็ก ซึ่งปกติแล้วจะมีคนเข้าวัดน้อย แต่ว่าก็ยังคงมีคนเข้าวัดตามจำนวนปกติ ก็แปลว่าบุคคลที่มีความมั่นคงต่อคุณงามความดีแล้ว ท่านมีหลักมีเกณฑ์มีธรรมะอยู่ในใจ ไม่ได้หวั่นไหวไปกับข่าวลือต่างๆ เพราะว่าสิ่งที่ท่านได้พบได้เห็นได้สัมผัสนั้น อยู่ในประเภทตาดูหูฟังและลงมือกระทำจนเกิดผล ส่วนบุคคลประเภทตีปลาหน้าใสถึงเวลาเอาแต่คอมเมนต์เพื่อความสะใจในชีวิต ส่วนมากมักจะไม่ได้ทำบุญสุนทานอะไรแต่ดันไปเสียดายในศรัทธาของผู้อื่นเขา บุคคลประเภทนี้ถึงเวลาแล้วก็ต้องให้หมอพยาบาลหรือว่าเด็กกำพร้าไปสวดศพให้ตามที่เขาได้คอมเมนต์เอาไว้ถึงจะดี กระผมอาตมภาพอยากรู้อยู่เหมือนกัน ว่าถ้าพระพุทธศาสนาอยู่ไม่ได้ ขนบธรรมเนียมประเพณีจำนวนมากจะให้ผู้ใดเป็นผู้ดำเนินการ เรื่องพวกนี้ก็ได้แต่รออยู่อย่างเดียว ว่าเมื่อไรท่านทั้งหลายตายลงไป หรือว่าวันใดที่ท่านทั้งหลายได้สติขึ้นมาอยู่เบื้องหน้าพญายมราช แล้วไต่ถามถึงคุณงามความดีที่ท่านได้ทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจแล้ว ก็ได้แต่หวังว่าแรงกรรมจะไม่หนักนัก ไม่เช่นนั้นแล้วก็จะโดนกดจนกระทั่งก้มหน้าแน่นิ่งไม่สามารถคิดถึงคุณงามความดีแม้แต่ประการเดียว แต่ถ้าหากว่าท่านไปอยู่ต่อหน้าพญายมราชก็ยังถือว่ามีคุณงามความดีเพียงพอ ไม่เช่นนั้นแล้วแม้แต่หน้าพญายมราชท่านก็ไม่ได้เห็น หากแต่จะตกตูมหล่นลงกลางขุมตรงๆไปเลย สิ่งที่กระผมอัตมภาพพูดนี้ ขอยืนยันด้วยตนเองว่ามีจริง เพราะว่าเห็นมาตั้งแต่ก่อนอายุจะครบ20และหลีกเลี่ยงการบวชมาโดยตลอด เนื่องเพราะว่านักบวชของเราส่วนมากนั้นมักจะเผลอไผลให้รักโลภโกรธหลงเกาะกินใจ ในเมื่อเป็นเช่นนั้นตนเองเป็นปูชนียบุคคลอยู่ แล้วก็อาศัยอุดมเพศของนักบวช ให้ญาติโยมทั้งหลายอุปถัมภ์อุปถากด้วยปัจจัยทั้งสี่ เท่ากับหลอกลวงผู้อื่นเขาในการดำรงชีวิต พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าสุงกล่าวว่า บุคคลประเภทนี้ให้กินก้อนเหล็กแดงๆเสียอย่างดีกว่า เนื่องเพราะว่ากินก้อนเหล็กแดงๆลงไปถึงเวลาก็ตายด้วยความทุกข์ทรมานตายแล้วก็จบกัน แต่บรรดาท่านที่บริโภคก้อนข้าวของชาวบ้านที่เกิดจากศรัทธาแล้วไปกระทำอาการหลอกลวงแบบนี้ ถึงเวลาตกตายลงไปท่านจะต้องทนทุกข์หมกไหม้อยู่ในนรกไม่รู้จบ ใครที่บอกว่านรกแค่ชื่อน้ำพริก กระผมอัตมภาพจะรอดูว่าถึงเวลาแล้วน้ำพริกนั้นจะเผ็ดร้อนขนาดไหน สิ่งพวกนี้สามารถพิสูจน์ได้ทั้งหมดแต่ท่านทั้งหลายก็ไม่ได้คิดจะพิสูจน์ไม่ได้คิดที่จะทำหากแต่ใช้ความรู้เพียงเล็กน้อยไม่ถึงหางอึ่งของท่านทั้งหลายไปประมาณกล่าวถึงความรู้ขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าหลายท่านก็ยิ่งหนักกว่านั้นอีกเป็นนักบวชอยู่แท้ๆแต่ก็ไปกล่าวว่าหลักธรรมนี้ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าต้องหลักธรรมนี้ถึงเป็นของพระพุทธเจ้า เราต้องเชื่อเฉพาะที่พระพุทธเจ้าสอนเท่านั้น ทำอย่างกับว่าท่านได้ยินได้ฟังมากับหูตัวเอง ถ้าหากว่าเป็นเช่นนี้ต่อไป ท่านทั้งหลายก็คงไม่แคล้วจะได้ลงไปสุดโลก ซึ่งเรื่องพวกนี้จะว่าไปแล้ว ถึงเวลาที่ท่านรู้ตัวก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรต่อไปได้อีกแล้ว ส่วนพวกกระผมอาตมภาพในวันนี้ นอกจากทางคณะสงฆ์จังหวัดกาญจนบุรีนำโดยพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติโสพลด็อกเตอร์ พระเดชพระคุณพระราชวิสุทธาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี พระเดชพระคุณพระโสพลกาญจนาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี พระมหาวิสูตรวิสุทธิปัญโยด็อกเตอร์ปริญญาธรรม9ประโยครองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี พระครูกาญจนสิรินธรที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี ตัวกระผมอาตมภาพเองตลอดจนกระทั่งเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลต่างๆแล้ว ก็ยังมีฝ่ายทางบ้านเมือง คือนายสมบูรณ์แผนสมบูรณ์นายอำเภอเมืองกาญจนบุรี นายพานุพงษ์คงเชื้อจีน ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกาญจนบุรีเป็นต้น ตลอดจนกระทั่งญาติโยมทั้งหลายซึ่งเป็นเจ้าภาพภัตตาหารเช้าเพล ก็ยังคงทำหน้าที่ของตนอย่างเข้มแข็ง ขอใช้คำพูดของอดีตท่านเจ้าคุณแย้มที่ว่า ให้รู้จักหน้าที่ทำตามหน้าที่ อย่าละทิ้งหน้าที่และอย่าทำเกินหน้าที่ แล้วเกียรติและศักดิ์ศรีจะมีแก่ตนเอง ซึ่งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะเป็นคำพูดของใครก็ตาม ถ้าหากว่าตรองแล้วว่าเป็นประโยชน์ต่อตนเอง เราก็นำเอามาใช้ แบบเดียวกับพระยาอนุมานราชธน ซึ่งท่านจัดทำหนังสือพจนานุกรมในยุคนั้น แล้วไม่สามารถที่จะให้คำจำกัดความว่าตูดกับก้นต่างกันอย่างไร ท่านคิดอยู่หลายวัน วันนั้นขณะเดินทางกลับที่พัก ได้ยินเด็กๆเล่นหยอดหลุมแข่งขันกัน บอกว่าใครแพ้โดนเตะตูดนะโว้ย อีกคนหนึ่งบอกว่ามึงเตะตูดไม่ได้มึงได้แต่เตะก้น เพื่อนก็ถามว่าตูดกับก้นต่างกันตรงไหน เด็กคนต้นคิดบอกว่าตูดเอาไว้ขี้ก้นเอาไว้นั่ง ท่านพญาอนุมานราชธนถึงขนาดหยุดยืนถอดหมวกโค้งให้กับเด็กกลุ่มนั้น ในฐานะที่เป็นครูสอนให้ท่านเข้าใจศัพท์ทั้งหลายเหล่านี้ และสามารถบัญญัติคำจำกัดความลงพจนานุกรมได้ เราจะเห็นได้ว่าบุคคลที่เป็นนักปราชญ์ที่แท้จริงนั้น สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ท่านก็เก็บเอามาใช้ สิ่งใดที่ไม่เป็นประโยชน์ท่านก็ละทิ้งละวางไป เหมือนกับคัดเอาอัญมณีออกจากกรวดทรายประมาณนั้น แต่น่าเสียดายที่ว่า อัญมณีจำนวนมากมายมหาศาลในพระพุทธศาสนาของเรา เมื่อเจอกรวดทรายเม็ดโตๆบดบังเข้า ท่านทั้งหลายก็ไม่คิดที่จะคุยจะเขี่ยเพื่อหาโคตรเพชรที่ซุกซ่อนอยู่ แต่กลับไปตีเหมารวมว่าสถานที่นี้มีแต่กรวดแต่ทรายทั้งสิ้น ถือว่าเป็นเรื่องของบุคคลที่โง่เขลาเบาปัญญา เราอย่าไปโกรธไปเกลียดไปชังท่านทั้งหลายเหล่านั้นเลย เนื่องเพราะว่าจากความประพฤติจากคำพูดจากความคิดของท่านทั้งหลายเหล่านั้น มองเห็นอย่างชัดเจนว่ากำลังแสวงหาทุคติเป็นที่ไป เราจึงควรที่จะเวทนาสงสารท่านมากกว่า เมื่อปฏิบัติหน้าที่ของตนจนครบถ้วนแล้ว กระผมอัตมภาพก็กราบขออนุญาตพระเถระทั้งหลาย เดินทางกลับวัดท่าขนุน เนื่องเพราะว่าเย็นนี้ยังมีการเรียนวิชาพระไตรปิฎกศึกษาออนไลน์อยู่ เราผู้ที่เป็นศิษย์ขององค์สมเด็จพระบรมครู ตลอดจนกระทั่งหลวงปู่หลวงพ่อทั้งหลาย จะหยุดการศึกษาอยู่เฉพาะที่ใดที่หนึ่งไม่ได้ โดยเฉพาะการศึกษาทางโลก ซึ่งเราจะต้องวิ่งไล่ตามไม่รู้จบ ใครที่ศึกษาทางธรรมจนลึกซึ้งแล้วก็เหนื่อยน้อยหน่อย ถ้าใครยังศึกษาทางธรรมแล้วไม่มีหลัก วิ่งตามทั้งทางโลกทางธรรมก็จะเหนื่อยมากหน่อย ได้แต่เอาใจช่วยให้ท่านทั้งหลายว่า จะสามารถเข้าถึงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสักส่วนหนึ่งในชาตินี้ เพื่อที่จะเป็นเครื่องนำพาให้ท่านทั้งหลาย เข้าสู่สุคติภพ และมีโอกาสประพฤติปฏิบัติต่อจนกระทั่งหลุดพ้นจากกองทุกข์เข้าสู่พระนิพพาน สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้